Welcome to ภารกิจพิชิตใจอีไข่ขาว EP 12 นะจ๊ะ วันนี้มี PFC ใจดีจากร้านนี้เขาส่งของเล่นกับขนมมาให้อีไข่ขาวมาดูซิว่ามันคืออะไร โอ้โหเลเซอร์กับขนมอะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้พี่รปภโทรไลน์มาหากูบอกว่าอีไข่ขาวมันนั่งรออยู่หน้าล็อบบี้ร้องเงี้ยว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 มีอะไรให้มันกินไหม มีสิคะลูกแม่ กูก็วิ่งจากหลังตึกไปเก็บจานข้าวจานน้ำวิ่งไปหน้าตึกค่ะไปหาอีไข่ขาวที่ล็อบบี้นี่มันมาแล้วนางตัวดี มาถึงก็มาอ้อนแล้วก็ร้องใหญ่เลยพวกมึงแล้วก็มาสำรวจว่าวันนี้กูเอาอะไรมาให้มันกินบ้างอ่ะป่ะกูก็จะกำลังจะเทข้าวให้มันแล้วมึงดูนะนี่มันไปหว่านเสน่ห์อ้อนคนอื่นต่อหน้าต่อตากูอีกแล้วอีไข่ขาวมึงจะแดกข้าวไหมเดี๋ยวก็งอนซะเลยนี่อ่ะกินข้าวเสร็จก็มาถึงเวลาป้อนขนมกันแล้วทุกคน มันมาดมใหญ่เลยท่าทางมันจะชอบอ่ะก็ลองป้อนดูเฮ้ยมันกินใหญ่เลยพวกมึงกูก็ไม่รู้มันคือขนมอะไรกินมันก็หอมๆดีเหมือนอาหารปลามันก็กินใหญ่เลยพวกมึงกินนะอร่อยมากกูอยากจะลองกินด้วยสักเม็ดแต่กูก็ไม่เอาดีกว่า ต้องขอบคุณ PFC ใจดีคนนั้นนะครับที่ส่งขนมอร่อยๆมาให้น้องไข่ขาวกินป้อนขนมไปกูก็ขัดตาขี้ตามันมากูก็แงะออกจนได้สองข้างกินขนมเสร็จมันก็มาอ้อนขอเอากัญชาแม่พวกมึงกูก็เทให้มันกินซะกินแล้วก็ช่วยมีใจให้แม่บ้างนะลูกกูจะบอกว่าน้องมาเล่นของเล่นแล้วนะแต่ว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปไว้รอติดตาม EP หน้านะครับอีไข่ขาวดูไปมันก็เหมือนนักกล้ามเหมือนกันนะพวกมึง